สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะนี่เป็นต้นมอนสเตล่าค่ะ ต้นมอนสเตล่า ทีนี้เนี่ยทำไมถึงต้อง รื้อออกมา ที่ต้องรื้อออกมาเนี่ยค่ะเผอิญว่า อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า อะไรที่มันมากไปก็ไม่ดี เอ่อรื้อออกมาเพื่อที่จะเอาตัว เพอร์ไลท์ vermiculite ที่ที่ไอใส่เยอะไปนะแล้วก็ไอตัวเนี้ย เอ่อ ออสโมโคสนะคะ อันนี้ของเก่าตั้งแต่แรกเลยแล้วทีนี้ไอก็เปลี่ยนเครื่องปลูกค่ะ เปลี่ยนเครื่องปลูกแล้วทีนี้ก็กลัวแบบ น้องเขาชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะใช่ไหมคะก็เลยใส่ตัวเพอร์ไลท์อ่ะเข้าไปด้วยความที่วันนั้นรีบทำก็เลยไม่ได้ตวงก็ใส่ใส่ใส่ตัวรู้สึกว่าใส่ ใส่เยอะไปเพราะว่าปกติเนี่ยพอใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะนี่นะคะเห็นไหมคะเนี่ยที่ลากมาใหม่เนี่ยจากน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เนรมิตนะคะเนี่ยจากน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนรมิต ลากมา พึบเลยแต่ว่ายังไม่แทงหลอดซึ่งปกติเนี่ยค่ะเขาจะแทงหลอดแล้วก็เลย สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังน้องยังไม่ออกหลอดอีกอะไรเงี้ยนะคะ อ่าฮะก็เลยอ๋อมานึกขึ้นได้ว่านี่ใส่เยอะไปค่ะใส่เพอร์ไลท์ใส่ vermiculite เยอะไปทุกอย่างต้อง พอดีนะคะพอเหมาะพอสม มากไปมันก็ไม่ดีเพราะว่า นี่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้ ตัวนี้เป็นลูกค่ะเป็นตัดข้อเขานะคะ ออกแล้วเพราะปกติเขาจะออกใกล้เคียงกันนี่หลอดมาแล้วอันนี้คือมีแต่ มีแต่กาบมะพร้าวสับ ไม่ได้ใส่อะไรเขาเลย อันนี้มีแต่กาบมะพร้าวสับจริงๆคุณผู้ชม อ๋อ ไอ้ที่ ไอ้ที่เห็นนี่คือเอาของพี่เขามาโรยเพราะว่าของพี่เขาเยอะไป เนี่ยนะคะเราก็เลยว่าเดี๋ยวต้องรื้อใหม่รื้อแล้วก็จะเอาส่วนที่ มันมันเกินที่มันเยอะค่ะออกไปออกไปใส่ต้นอื่นแทนนะคะนี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมรากนี่แบบจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ใช้ได้กับไม้ฟอกอากาศ ทุกชนิดนะคะเนี่ยพิสูจน์ละพิสูจน์จากมอนสเตล่าแล้วก็พิสูจน์จาก นี่เศรษฐีเงินหนาของไอก็ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนรมิตเหมือนกันเป็นไงคะนี่ พิสูจน์แล้วว่าน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่สามารถใช้ได้กับ ไม้ฟอกอากาศทุกชนิดจริงๆค่ะไม้ฟอกอากาศทุกชนิดแล้วก็ต้นไม้ พืชผลทุกชนิดจริงๆนะคะคุณผู้ชมแต่ แต่อัตราการใช้ แต่ละพืชแต่ละชนิดเราก็ต้องศึกษาให้ดีนะคะว่าเขาต้องการ น้ำมากน้ำน้อยขนาดไหน นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมแล้วเขาก็จะ ได้ของดีไปเสริมเนี่ยนะคะ มันก็จะยิ่งทำให้น้องอ่ะแข็งแรง แล้วก็ ออกใบสวยงาม ออกดอกสวยงาม เราก็จะแฮปปี้นี่ไงคะคุณผู้ชม รากเยอะจริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ แต่ว่านี่นี่ดันใส่เยอะเกินไปเนี้ยเยอะไปเนี่ยไอต้องเอาออก เพอร์ไลท์เยอะไป vermiculite เยอะไป ทุกอย่างบางทีมันอะไรมันมากไปมันไม่ดีเหมือนกันนะคะ อ๋อฮะอย่างน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหมือนกันเราก็ต้องใช้ให้พอเหมาะพอสมนะคะ อะไรมากไปมันก็ไม่ดีก็ไปทำลายเขาเหมือนกัน อันนี้มันก็ไม่ได้ทำลายอะไรแต่แค่ว่า เพอร์ไลท์เยอะไปมัน มันยังความชื้นอาจจะยังไม่พอกับเขา เขาก็ยังเลยไม่แตกหลอดสักที ซึ่งลูกเขาเนี่ยค่ะ เมื่อสักครู่อันเนี้ยลูกเขาว่าออกมาละ เนี่ยโรยพร้อมกันเลย ลูกเขาออก เพราะปกติเนี่ยมันจะต้องมามาถี่แล้วอะค่ะ เวลาเรา ดูแลต้นไม้ของเราอะเราจะคอยสังเกต เราจะทราบว่าปกติอะเขาเคยออกไหม เขาออกยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอผิดสังเกตเนี่ยเราให้รีบหาสาเหตุเลยนะคะ คุณผู้ชม อือฮึเพื่อที่เราจะได้แบบปรับเปลี่ยนให้ถูกทางค่ะ คุณผู้ชม ยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ บ๊ายบายค่ะ